Backboneสายมูตอน หมู่รับราชการให้รุ่งพุ่งแรงต้องศาลเจ้าโรงเกือก หมู่ตอนนี้เหมาะสำหรับท่านที่รับราชการทหารตำรวจหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับราชการต้องการขอพรให้เจริญในหน้าที่การงานมีความสำเร็จในการทำงานที่ต้องทำ ต้องมาที่นี่ ศาลเจ้าฮอนว่องกุง หรือศาลเจ้าโรงเกือกแห่งตลาดน้อย ศาลเจ้าโรงเกือกเป็นศาลเจ้าเก่าแก่อายุกว่าสองร้อยปีสร้างโดยพ่อค้าชาวจีนแคระ หรือคนจีนเชื้อสายฮักก้าเหตุที่ศาลนี้มีผู้คนนิยมมาขอพรเกี่ยวกับการทำงานราชการ เพราะมีองค์ประธานศาลเจ้าคือฮอนหว่องกุง ตามตำนานท่านเป็นกษัตริย์หรือขุนนางชั้นผู้ใหญ่ดังนั้นจึงเป็นที่เคารพของผู้ที่ทำงานราชการหรือผู้ที่ต้องการเสนอโครงการกับหน่วยงานราชการก็สามารถขอพรให้สำเร็จดังสมความตั้งใจได้ที่ศาลเจ้าโรงเกือกยังมีจุดสักการะอีกอย่างหนึ่งคือศาลเจ้าไท่สวยเอี้ยะเทพเจ้าแห่งโชคว่ากันว่าศาลเจ้าโรงเกือกสร้างโดยเศรษฐีชาวจีนที่ต่อมาเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในประเทศไทยที่บริเวณนี้เดิมเป็นบ้านของท่านจึงมีการเชิญเทพแห่งโชคลาภมาไว้ด้วยดังนั้นหากขอพรสำเร็จในงานราชการแล้วแวะขึ้นไปขอพรที่อาคารสองชั้นที่อยู่ด้านข้างก่อนขึ้นชั้นสองไปไหว้แปะกงที่อยู่ด้านล่างก่อนแล้วถึงขึ้นไปขอพรเทพเจ้าแห่งโชคลาภให้มีความสำเร็จร่ำรวยเงินทอง ศาลเจ้าโรงเกือกมาครั้งเดียวได้ถึงสองลองแวะกันไปดูแม้จะไม่ได้ทำงานราชการหากมุ่งหวังจะรับราชการให้เจริญก้าวหน้าก็มาขอพรได้หรือสอบเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยของรัฐก็ได้เหมือนกัน